วัสดีค่ะ คลิปในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปตะลุยคำศัพท์ภาษาเยอรมันนะคะ ในระดับ B1 เนาะ ก็เปิดกันไปหน้าที่ 93 เลยนะคะคำศัพท์คำแรกนะคะคำว่า das Vergnügen das Vergnügen แปลว่าความสุขหรือความสนุกสนานเนาะ แปลว่าความสุขหรือความสนุกสนานนะคะ das Vergnügen ไปดูตัวอย่างกันค่ะ อันที่หนึ่งนะคะ Es ist ein Vergnügen, den Kindern beim Spielen zuzusehen. Es ist ein Vergnügen มันคือความสุขนะคะ มันคือความสุขหรือมันคือความสนุกสนานอย่างหนึ่งนะคะ Zuzusehen หรือ zusehen นะคะ แปลว่าได้เห็นเนาะ ที่ได้เห็นหรือได้ชมเด็กๆเนี่ยเล่นกัน Es ist ein Vergnügen, den Kindern beim Spielen zuzusehen. มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะ ที่ได้เห็นเด็กๆเนี่ยเขาเล่นกัน ตัวอย่างที่สองนะคะ Ich wünsche dir viel Vergnügen bei der Party. Ich wünsche dir viel Vergnügen bei der Party. ฉันนะคะก็ปรารถนาหรือฉันขอให้คุณเนี่ยมีความสุขในงานปาร์ตี้นะ ฉันขอให้คุณมีความสุขในงานปาร์ตี้นะ อ้อก่อนอื่นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ในการเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ ขอบคุณนะคะคำศัพท์ต่อไปนะคะ เป็นคำ adjective นะคะ vergnügt vergnügt แปลว่ามีความสุข มีความสนุกสนาน vergnügt ที่มีความสุข ที่มีความสนุกสนานเนาะ Er kam mit einem vergnügten Grinsen herein คำศัพท์นะคะ kam herein มาจากคำกริยา hereinkommen hereinkommen แปลว่าเข้ามาเนาะเขาเนี่ยเข้ามาด้วย mit einem vergnügten Grinsen Grinsen นะคะ มาจากคำนามเนาะ แปลว่า das Grinsen แปลว่ายิ้มหรือรอยยิ้ม das Grinsen เนี่ยแปลว่ายิ้มหรือรอยยิ้มนะคะ คล้ายๆกับคำว่า das Lächeln das Lächeln แปลว่ายิ้มหรือรอยยิ้มเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ในประโยคเนี่ย Er kam mit einem vergnügten Grinsen herein เขาเข้ามาด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขเนาะเขาเนี่ยเข้ามาด้วยรอยยิ้มที่มีความสุข หลังคำบุพบทนะ mit เนาะ มันก็จะเป็น dative เสมอเลยนะคะ เพราะฉะนั้น grinsen เป็น das Grinsen ใช่ไหมคะ ก็เลยต้องผันเป็น einem Grinsen แล้วก็ adjective นะคะ ในของ dative เนี่ยก็จะต้องผันด้วยเป็นเติม an เนาะ จาก vergnügt ก็กลายเป็น vergnügten คำศัพท์ต่อไปนะคะ Vergrößern vergrößern แปลว่าขยายหรือขยายให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แปลว่าขยายหรือทำให้ใหญ่ขึ้น vergrößern ในคำนี้นะคะก็จะมีคำซ่อนอยู่กับคำว่า größer größer แปลว่าใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ ver แปลว่าทำให้ ดังนั้นนะคะ ver บวกคำว่า größer กลายเป็น vergrößern แปลว่าขยายหรือทำให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เรามาผันคำกริยานี้กันค่ะ vergrößern vergrößert vergrößerte hat vergrößert อีกครั้งนะคะ vergrößern vergrößert vergrößerte hat vergrößert ขยายหรือทำให้ใหญ่ขึ้น ไปดูตัวอย่างอันที่หนึ่งกันนะคะ Können Sie das Foto vergrößern? Können Sie das Foto vergrößern? คุณสามารถช่วยทำให้ภาพนี้มันขยายใหญ่ขึ้นได้ไหม คุณสามารถช่วยทำให้ภาพนี้มันขยายใหญ่ขึ้นได้ไหม อันที่สองนะคะ Wollen unser Geschäft vergrößern? Wir wollen unser Geschäft vergrößern? Wir wollen unser Geschäft vergrößern พวกเรานะคะ wir ก็คือพวกเรา wollen แปลว่าต้องการนะคะ ตอนจบของประโยคเนี่ยก็จะเป็นกริยา infinitive เนาะ เพราะว่ามันมีกริยาช่วยมาแล้วนะคะ vergrößern ก็คือต้องการเนี่ยขยาย ขยายหรือว่าทำให้ใหญ่ขึ้นนะคะ อะไรเอ่ย unser Geschäft แปลว่าธุรกิจของเราเนาะ หรือว่าร้านค้าของพวกเราเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้น หรือว่าให้มันก้าวหน้าขึ้น ให้มันเติบโตขึ้นเนาะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ เป็นคำกริยาเนาะ verhaften verhaften แปลว่าจับกุมนะคะ ตามภาพเลยเนาะ verhaften แปลว่าจับกุม เรามาผันคำกริยานี้กันนะคะ verhaften verhaftet verhaftete hat verhaftet แปลว่าจับกุมเนาะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ Die Polizei hat 23 Menschen verhaftet. Die Polizei แปลว่าตำรวจนะคะ hat verhaftet ก็เป็นประโยค perfect นะคะ ที่บอกว่าได้จับกุมมาแล้วนะคะ 23 Menschen ก็คือจำนวนคนเนี่ยทั้งหมด 23 คนนะคะ ตำรวจเนี่ยได้จับกุมคนเนี่ยมา 23 คนนะคะ Die Polizei hat 23 Menschen verhaftet. แปลว่าจับกุมเนาะ verhaften verhaftet verhaftete hat verhaftet แปลว่าจับกุม คำศัพท์ต่อไปนะคะ sich verhalten sich verhalten มี sich ด้วยนะคะทุกคน แต่อันนี้จะแปลว่าประพฤติตัวหรือทำตัวเนาะ ประพฤติตัวหรือทำตัวนะคะ มี sich verhalten เรามาผันคำกริยานี้กันดูกันดีกว่าค่ะ sich verhalten verhält sich verhielt sich hat sich verhalten แปลว่า ประพฤติตัวหรือทำตัวเนาะ sich verhalten verhält sich verhielt sich hat sich verhalten แปลว่าประพฤติตัวหรือทำตัว ไปดูตัวอย่างกันค่ะ Der Mann hat sich uns gegenüber merkwürdig verhalten. Der Mann ก็แปลว่าผู้ชายนะคะ ผู้ชายคนนี้ hat sich verhalten เขาทำตัวนะคะ uns gegenüber ที่อยู่ตรงกันข้ามพวกเราเนี่ย ผู้ชายคนนี้ที่อยู่ตรงกันข้ามพวกเรานะคะ เขาทำตัว merkwürdig แปลว่าทำตัวแปลกๆนะคะ แปลว่าแปลกๆ merkwürdig เนี่ย ก็จะเป็นคำ adjective นะคะ แปลว่าแปลกๆ ดังนั้นนะคะ Der Mann hat sich uns gegenüber merkwürdig verhalten นะคะ ก็แปลว่าผู้ชายคนนี้ที่อยู่ตรงข้ามกับพวกเราเนี่ย เขาทำตัวแปลกๆนะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ das Verhalten das Verhalten แปลว่าพฤติกรรมนะคะ เป็นคำนาม das Verhalten เป็นคำนามเนาะ แปลว่าพฤติกรรม ไปดูตัวอย่างกันค่ะ Ich bewundere dein Verhalten in der schwierigen Situation. Ich นะคะก็คือฉัน bewundern แปลว่าชื่นชม dein Verhalten ก็คือพฤติกรรมของคุณ in der schwierigen Situation oder in der schwierigen Situation ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ฉันเนี่ยชื่นชมกับพฤติกรรมของคุณนะคะ ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ก็จะพูดได้ว่า Ich bewundere dein Verhalten in der schwierigen Situation ฉันนะคะชื่นชมพฤติกรรมของคุณในสถานการณ์ที่ยากลำบาก คำศัพท์ต่อไปนะคะ das Verhältnis das Verhältnis แปลว่าความสัมพันธ์หรือเงื่อนไข das Verhältnis แปลว่าความสัมพันธ์หรือเงื่อนไขนะคะ ถ้าทำเป็น plural ก็จะได้เป็น Verhältnisse Verhältnisse แปลว่าความสัมพันธ์เนาะ ไปดูตัวอย่างกันดีกว่า Ich habe ein gutes Verhältnis zu meinen Eltern. Ich habe ein gutes Verhältnis zu meinen Eltern. ก็คือฉันนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่ของฉันเนาะ Ich ก็แปลว่าฉันนะคะ habe ก็มาจากคำว่า haben แปลว่ามีเนาะ มี Ein gutes Verhältnis ก็แปลว่าความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ กับก็ zu meinen Eltern แปลว่ากับพ่อแม่ของฉันเนาะ หลังคำว่า zu นะคะ ก็จะเป็น dative เสมอเลยเนาะ ความสัมพันธ์กับนะคะ ก็จะเป็น Verhältnis zu ความสัมพันธ์กับใครนะคะ ก็จะเป็น Verhältnis zu นะคะจำ preposition อันนี้ไว้ด้วยเนาะ ความสัมพันธ์กับใครก็จะเป็น Verhältnis zu คำศัพท์ต่อไปนะคะ เป็นคำ adjective นะคะ ซึ่งจะมาพร้อมกับ Verb sein เสมอๆเลยนะคะคำว่า verheiratet verheiratet แปลว่าแต่งงานแล้วเนาะ แต่งงานแล้วนะ หรือ ist verheiratet แปลว่าแต่งงานแล้วนะคะ ไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ Mit wem sind Sie verheiratet? Mit wem กับใคร sind Sie verheiratet? คุณแต่งงานกับใครหรอ ตัวอย่างที่สองนะคะ Meine Eltern sind seit 30 Jahren verheiratet. Meine Eltern พ่อแม่ของฉันนะคะ sind verheiratet ก็มีสถานะเนี่ยแต่งงานแล้วนะคะ สถานภาพแต่งงานแล้ว seit 30 Jahren นะคะ เป็นเวลา 30 ปีแล้วนะคำว่า seit นะคะ จะบอกว่าเป็นเวลาหรือตั้งแต่ก็ได้นะคะ จะแปลว่าเป็นเวลาหรือตั้งแต่ก็ได้เนาะ ซึ่ง seit นะคะ มันจะบ่งบอกว่าการกระทำหรือเหตุการณ์เนี่ยที่มันเกิดขึ้นในอดีตเนาะ แล้วก็ดำเนินมาจนถึงปัจจุบันเนาะ แล้วก็ยังไม่จบนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่จบ ที่ยังเกิดขึ้นอยู่ แล้วก็อาจจะดำเนินต่อไปในอนาคตด้วยก็ได้เนาะ ฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาคู่กับกริยาที่มันเป็นปัจจุบันเนาะ หรือไอ้ที่มันบอกสถานภาพความเป็นสถานภาพอยู่ตอนนี้นะคะ อย่างเช่น Meine Eltern sind seit 30 Jahren verheiratet. พ่อแม่ของฉันนะคะ ก็ได้แต่งงานกันมาเป็นเวลา 30 ปีแล้วคำศัพท์ต่อไปนะคะ เป็นคำกริยาเนาะ verhindern verhindern คำว่า ver กับคำว่า hindern นะคะ มารวมกันเป็น verhindern แปลว่าป้องกันขัดขวาง หรือในภาษาอังกฤษก็จะเป็น prevent นะคะ prevent ป้องกันขัดขวางนะคะ verhindern นะคะ ก็คือป้องกันหรือขัดขวาง เรามาผันคำกริยานี้กันค่ะ verhindern verhindert verhinderte hat verhindert อีกครั้งนะคะ verhindern แปลว่าป้องกันหรือขัดขวางเนาะ ในภาษาอังกฤษก็คือ prevent นะคะ เรามาผันคำกริยานี้กันค่ะ verhindern verhindert verhinderte hat verhindert ป้องกันขัดขวาง เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ Wir konnten den Unfall nicht verhindern. Wir ก็คือพวกเรานะคะ konnten สามารถเนาะซึ่งไอ้ konnten ตัวเนี้ยมันเป็นอดีตนะคะ den Unfall แปลว่าอุบัติเหตุเนาะ nicht verhindern แปลว่าไม่สามารถป้องกันได้นะคะ ดังนั้นในประโยคนี้ก็จะบอกว่าพวกเรานะคะไม่สามารถป้องกันอุบัติเหตุได้ Wir konnten den Unfall nicht verhindern. คำศัพท์ต่อไปนะคะ verkaufen verkaufen แปลว่าขาย verkaufen ก็คือขายนะคะ มาผันคำกริยานี้กันค่ะ verkaufen verkauft verkaufte hat verkauft แปลว่าขายนะคะ ไปดูตัวอย่างกันเนาะ Ich habe unser altes Auto verkauft. Ich นะคะก็คือฉัน habe verkauft ได้ขาย unser altes Auto ฉันนะคะก็ได้ขายรถคันเก่าของพวกเรา Ich habe unser altes Auto verkauft. ฉันนะคะก็ได้ขายรถคันเก่าของพวกเราไป คำศัพท์ต่อไปนะคะ der Verkäufer der Verkäufer แปลว่าคนขายหรือพนักงานขาย ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็เติม in ลงไปก็จะกลายเป็น die Verkäuferin die Verkäuferin ถ้าเยอะๆหน่อยหลายๆคนก็จะเป็น die Verkäuferinnen die Verkäuferinnen นะคะเติม nan ลงไปนะคะ ถ้าเป็น plural เนาะ ไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ Die Verkäuferin wird Ihnen gleich helfen. Die Verkäuferin ก็คือพนักงานขายผู้หญิงนะคะ ก็ wird helfen ก็จะช่วยคุณทันทีเนาะ ก็จะช่วยคุณเร็วๆ ก็จะช่วยคุณทันทีนะคะ helfen นะคะ ก็เป็นคำกริยาแปลว่าช่วยเหลือเนาะ ซึ่งจะต้องมากับ dative นะคะกรรม dative ตลอดเลย ดังนั้นนะคะ พวกคุณก็เลยกลายเป็น Ihnen. Die Verkäuferin wird Ihnen gleich helfen. พนักงานขายผู้หญิงนะคะ ก็จะช่วยคุณเร็วๆนี้นะ ก็เดี๋ยวจะช่วยคุณทันทีเลย คำศัพท์ต่อไปนะคะ der Verkehr der Verkehr แปลว่าการจราจร การจราจรนะคะ มันแบบเรานับไม่ได้หรอกเนาะว่าบนท้องถนนเนี่ยมีรถเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเรานับไม่ได้เนาะ ดังนั้นนะคะ เวลาเราเอาไปทำว่าการจราจรเนี่ยมันติดขัดหรือรถเยอะนะคะ ก็จะใช้ว่า viel Verkehr ไม่ใช่ viele นะคะ เพราะว่าเรานับไม่ได้เนาะ ก็เลยกลายเป็น viel Verkehr ไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ อย่างเช่น Morgens ist hier immer viel Verkehr. Morgens นะคะ ก็เติม s ด้วยใช่ไหมคะ ก็แปลว่าในทุกๆเช้านะคะ หรือเกือบทุกๆเช้าเนี่ย ist hier ที่นี่นะคะ immer viel Verkehr ก็จะมีการจราจรเนี่ยติดขัดหรือแบบเยอะ รถเยอะมากๆเลยนะคะ immer ตลอดตลอดนะคะ viel แปลว่าเยอะนะคะ Verkehr ก็คือการจราจรเยอะ หมายถึงว่ารถเยอะบนท้องถนนนั่นเองนะคะ Verkehr นะคะคือการจราจร ซึ่งเรานับไม่ได้นะคะว่าท้องถนนเนี่ยมันมีรถกี่คันถูกไหมคะ ซึ่งถ้าสมมติพูดลอยๆออกมา การจราจรเราก็ไม่รู้แล้วว่ารถกี่คัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยตีไปว่ามันเป็นคำนามที่นับไม่ได้เนาะ เวลาเราใช้ viel นะคะ เราก็เลยจะไม่เติมเป็น viele นะคะ จะใช้แค่ viel เฉยๆ เพราะว่ามันนับไม่ได้ ก็เลยกลายเป็น viel Verkehr เหมือนกับ viel Geld ที่แบบมันเป็นนามที่นับไม่ได้อะนะคะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ das Verkehrsmittel das Verkehrsmittel แปลว่าการขนส่ง การขนส่ง ไปดูตัวอย่างกันค่ะ Es gibt kaum Parkplätze. Es gibt ก็แปลว่ามันมีนะคะ kaum แทบจะไม่มีเลยนะคะ แทบจะไม่มี Parkplätze แทบจะไม่มีที่จอดรถแล้วนะ มันแทบจะไม่มีที่จอดรถแล้วนะ Es gibt kaum Parkplätze. Sie sollten mit öffentlichen Verkehrsmitteln fahren. Sie นะคะ พวกคุณนะคะ ควรที่จะเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะนะคะคำนี้นะคะ มันจะเป็น fahren mit ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยยานพาหนะเนาะ อย่างเช่น fahren mit dem Auto, fahren mit dem Schiff, fahren mit dem Velo, fahren mit dem Fahrrad zum Beispiel นะคะ ส่วนคำนี้นะคะ mit öffentlichen Verkehrsmitteln ก็แปลว่า ระบบขนส่งสาธารณะนะคะ öffentlich นะคะ ก็จะแปลว่าสาธารณะหรือเปิดเผย öffentlich แปลว่าสาธารณะหรือเปิดเผยเนาะ แล้วก็จากปกตินะคะ จาก das Verkehrsmittel ทำเป็น plural ก็จะกลายเป็น Verkehrsmittel เติม n ลงมาต่อท้ายนะคะ แล้วเวลาคำที่มันอยู่หลัง mit นะคะ มันจะเป็น dative เสมอเลย ดังนั้นนะคะ adjective เนี่ยของ dative เนี่ย มันก็ต้องเติม an เสมอๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะในประโยคนี้ Es gibt kaum Parkplätze. Sie sollten mit öffentlichen Verkehrsmitteln fahren. มันแทบจะไม่มีที่จอดรถแล้วนะ ดังนั้นนะคะ คุณควรที่จะเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะนะ Der Verlag Der Verlag แปลว่าสำนักพิมพ์นะคะ Der Verlag สำนักพิมพ์ หรือถ้าเป็น plural ก็จะเป็น Verlage Verlage สำนักพิมพ์ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ Von welchem Verlag ist dieses Buch? Von welchem Verlag ist dieses Buch? หนังสืออันนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้มาจากสำนักพิมพ์อันไหนเหรอ หนังสือเล่มนี้เนี่ยมาจากสำนักพิมพ์อันไหนเหรอ Von welchem Verlag ist dieses Buch? Von welchem Verlag ist dieses Buch? หนังสือเล่มนี้นะคะ มาจากสำนักพิมพ์อันไหนเหรอ คำศัพท์ต่อไปนะคะ verlangen verlangen แปลว่า เรียกร้องต้องการร้องขอ verlangen เรียกร้องต้องการร้องขอ verlangen เรียกร้องต้องการร้องขอ verlangen เรียกร้องต้องการร้องขอ มาผันคำกริยานี้กันค่ะ verlangen verlangt verlangte hat verlangt verlangen verlangt verlangte hat verlangt เรียกร้องต้องการร้องขอ คำนี้นะคะ เราเจอบ่อยมากๆเลยในจดหมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น B1 หรือ B2 นะคะ ยิ่ง B2 เนี่ย เราจะต้องทำจดหมาย Beschwerde ใช่ไหมคะ แบบเวลาจดหมายเรียกร้องนะคะ มันก็จะมีคำเนี้ยมาด้วยเนาะ เป็น verlangen เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ Jeden Tag Überstunden? Das können Sie nicht verlangen. Jeden Tag Überstunden? Jeden Tag แปลว่าทุกวันนะคะ Überstunden แปลว่าทำงานล่วงเวลาหรือ OT นะคะทำ OT ทุกวันเลยเหรอ Das können Sie nicht verlangen. สิ่งนี้นะคะ สิ่งนี้ทำงานล่วงเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่เรานะคะไม่สามารถเรียกร้องได้นะคะ พวกเราเนี่ยไม่สามารถเรียกร้องได้นะ ไม่สามารถร้องขอได้นะ Das können Sie nicht verlangen. พวกเราไม่สามารถปรารถนาได้นะข้อ 2 นะคะ Wie viel verlangen Sie für das Auto? Wie viel verlangen Sie für das Auto? ในตรงนี้นะคะก็จะแปลว่ารถคันนี้มีราคาเท่าไหร่หรอ รถคันนี้สำหรับคุณเนี่ยเท่าไหร่มีราคาเท่าไหร่นะคะ Wie viel verlangen Sie für das Auto? Wie viel นะคะก็แปลว่าเท่าไหร่ verlangen เหมือนต้องการ คุณต้องการสำหรับรถคันนี้เท่าไหร่ รถคันนี้มีราคาเท่าไหร่ เอาง่ายๆเลย Wie viel verlangen Sie für das Auto?
คุณต้องการสำหรับรถคันนี้เท่าไหร่ว่ามา ข้อที่ 3 นะคะ Frau Müller, Sie werden am Telefon verlangt. Frau Müller, Sie werden am Telefon verlangt. เห็นไหมคะ มันมีกริยาช่วย werden แล้วก็ verlangt เป็น Partizip 2 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย อันเนี้ยมันก็จะเป็น passive แล้วเนาะ ไอ้ Frau Müller เนี่ย ก็ถูกอะไรสักอย่างนะคะ ถูกร้องขอทางโทรศัพท์ ถูกร้องขอ ถูกเรียกร้อง ถูกต้องการทางโทรศัพท์ ดังนั้นเนี่ย Frau Müller รับสายด้วยนะ Sound เหมือนโทรศัพท์ดังขึ้นนะคะ แทนที่เราจะบอกว่า Frau Müller มารับสายหน่อย เราก็จะบอกว่า Frau Müller, Sie werden am Telefon verlangt. คุณเนี่ยมีความถูกต้องการทางโทรศัพท์อยู่นะ คุณเนี่ยถูกร้องขอทางโทรศัพท์อยู่นะ หรือแบบก็มีคนสายเข้ามาใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกขอคุยกับคุณมิลเลอร์หน่อย แล้วเราเนี่ยจะไปบอกมิลเลอร์เนาะ เฮ้ย มารับโทรศัพท์หน่อย คุณมิลเลอร์มารับโทรศัพท์หน่อย เราก็พูดได้ว่า Frau Müller, Sie werden am Telefon verlangt. คำศัพท์ต่อไปนะคะ verlängern verlängern มันมีคำว่า länger ซ่อนอยู่นะคะ länger แปลว่ายาวขึ้นนะคะ ยาวกว่าเดิมนะคะ verlängern นะคะ มีคำว่า länger ซ่อนอยู่ข้างในนี้นะคะ ซึ่ง länger แปลว่ายาวขึ้น ยาวกว่านะคะ ver ก็แปลว่าทำให้นะคะ verlängern แปลว่าทำให้ยาวขึ้นนะคะ หรือขยายให้ใหญ่ขึ้น ให้ยาวขึ้น เดี๋ยวมาผันคำกริยานี้กันนะคะ verlängern verlängert verlängerte hat verlängert อีกครั้งนะคะ ทำให้ยาวขึ้น ทำให้ยาวขึ้น ขยายยาวขึ้นนะคะ verlängern verlängert verlängerte hat verlängert ไปดูตัวอย่างกันค่ะ Ich muss meinen Pass verlängern lassen. Ich muss meinen Pass verlängern lassen. Ich ก็คือฉันนะคะ muss ก็คือต้อง จำเป็นจะต้องนะคะ verlängern lassen ต้องได้รับการต่ออายุนะคะ meinen Pass meinen Pass ก็แปลว่าพาสปอร์ตของฉัน ฉันเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับการต่ออายุพาสปอร์ตของฉันนะคะ เห็นไหมเอ่ย มันมีคำว่า lassen ด้วยเนี่ย มันก็คือจะให้คนอื่นทำให้เนาะ ให้คนอื่นทำให้ ถ้าเมื่อไหร่นะคะ มีคำว่า lassen นะคะ กริยาที่มากับ lassen นะคะ จะเป็นกริยาแท้ ก็คือเป็นกริยา infinitive เนาะ ไม่เปลี่ยนรูปนะคะ มารูปไหน อยู่รูปนั้นเลยค่ะ คู่กับ lassen. Ich muss meinen Pass verlängern lassen. ฉันนะคะจำเป็นที่จะต้องได้รับการต่ออายุ พาสปอร์ตนะ ข้อที่ 2 นะคะ Die U-Bahn-Linie U4 wird verlängert. Die U-Bahn นะคะก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ Linie U4 ก็คือสายที่ U4 wird verlängert เห็นอะไรไหมคะ wird นะคะก็มาจาก werden บวกด้วย Partizip 2 นะคะ ก็จะเป็นในรูปของ passive form ที่บอกว่าประธานเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ ดังนั้นเนี่ยไอรถไฟใต้ดินสาย 4 นะคะ ก็จะถูกขยายให้ยาวขึ้น จะถูกขยายให้ยาวขึ้น Die U-Bahn-Linie U4 wird verlängert. คำศัพท์ต่อไปนะคะ verlassen verlassen แปลว่าออกหรือออกไป verlassen ออกออกไป ออกออกไป verlassen นะคะ ออกออกไป verlassen เรามาผันคำกริยานี้กันค่ะ verlassen verlässt verließ hat verlassen verlassen verlässt verließ hat verlassen ออกออกไป ไปดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ Ich habe die Party um 3 Uhr verlassen. Ich ก็แปลว่าฉันนะคะ habe verlassen ก็คือได้ออกจากงานปาร์ตี้นะคะ die Party เนี่ย ได้ออกจากงานปาร์ตี้เนี่ยตอนตีสามนะ ฉันนะคะได้ออกจากงานปาร์ตี้เนี่ยตอนตีสามเนาะ Ich habe die Party um 3 Uhr verlassen. ส่วนข้อที่ 2 นะคะ จะเป็น sich verlassen auf sich verlassen auf แปลว่าพึ่งพา sich verlassen auf แปลว่าพึ่งพา จะตรงกันข้ามกับออกกับออกไปเลยนะคะ ถ้ามันเป็น sich verlassen auf แปลว่าพึ่งพา ไปดูตัวอย่างกันค่ะ Du kannst dich auf mich verlassen. คุณสามารถนะคะ du ก็คือคุณนะคะ kannst สามารถ dich auf mich verlassen คุณสามารถพึ่งพาฉันได้นะ พึ่งพาใครก็คือ auf คนนั้นนะคะ พึ่งพาใครก็ไป auf คนนั้น sich verlassen auf คนนั้นนะคะ พึ่งพาได้นะคะ คุณสามารถพึ่งพาฉันได้นะ Du kannst dich auf mich verlassen. Ich helfe dir auf jeden Fall. Ich นะคะ helfe dir ฉันเนี่ยช่วยเหลือคุณนะ auf jeden Fall แน่นอน ฉันช่วยเหลือคุณอย่างแน่นอน